ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องร้องไห้ ยายอยู่นี่แล้วนะคะ
ไปไหนอะไปขายอะ
ยายอยู่นี่นะ ไม่ร้องนะคะ
คนนี้ปวดฟันไหมคะ
เอาลงหน่อย เอาลงหน่อย
ขอจับชีพจรนิดนึงนะคะ โอเคหรือเปล่า
โอ้โหหายใจด้วยหายใจแรงๆ
อ้าปากค่ะไปตรงไหนคะวันนี้ ตรงนี้เหรอคะ ขอส่งหน่อยค่ะ วันนี้จะกรอฟันนิดนึงนะคะ
พอแล้วคุณหมอ
คนนี้นะคะ คนนี้ปวดฟันไหมคะเชิญเลยค่ะเดี๋ยว
เอาคนนี้เข้าขึ้น
พยาบาลอุ้มขึ้นค่ะคุณหมอคะพร้อมแล้วค่ะ
วันนี้เป็นอะไรมาคะปวดตรงไหนคะ
<laughs> วันจูตี แปลงกันไง
ขอพี่ตรงไหนคะ
เออ เล่นจริงนะน่ะ
นี่ค่ะแปรงสีฟันโชว์นะคะ ยิงค่ะ ยิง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 เราต้องใส่แปรงยาสีฟันก่อนค่ะ โอเค
คุณหมอถอนเลยค่ะ โอ้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณหมอ อะไรคะ โอ้ โอ้คุณหมอกับพยาบาลนี่เดินสวนกันเลย
เอานี่ของพลอยนะ
เออนี่ของพลอยนะพี่ ขอพี่สิลูก พี่นี่ของจ๋า
อาบน้ำไหมคะอาบน้ำให้หมาไหมคะ
หนูเป็นคนเอาตัวอะไรนะไปหาหมอดีกว่า ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย นี่ตัวใหญ่นี่ก็ตัวใหญ่ ตัวเล็กๆดีกว่า อ่ะ อ้าว <laughs> มีคนเข้าไปในอ่างหมาแล้ว <laughs> ตอนเข้าไป
ออกได้ค่ะหนูออกเองได้
ได้เหรอ โอ้โห
นั่นไง
เอานี่เอาหมาไปให้ไปพี่โอ้ โอ้ย โอ้ยวินเอาข่อยเป็นหมาข่อยกับวินแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย วินน้ำคุณหมออาบน้ำหมา
แมวหายไปไหน
โอ้ย แมวอยู่นี่แมวอยู่นี่
แมว
เอาไม่อันนี้คืออะไรล่ะ
หมา
หมาอันนี้คือหมา
แมวอยู่ไหนอะไม่นี่ไงแมวอยู่นี่
อันนี้คือหมา
นี่ไงคะ
อ้าวไปอีกคนแล้วอ้าวล้างอาบน้ำให้หมาหน่อยเร็ว อาบน้ำให้หมาหน่อย อึบมาเก่งมาก ว้ายไปทำใส่พี่
ป้อนยาให้หมาหน่อยค่ะฉีดยาให้หมาหน่อยค่ะคุณหมอให้แมวได้ฉีดยาค่ะ
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะพี่พลอย พี่พลอยต้องรักพี่สิอย่าไปทำอย่างนั้นใส่พี่ไม่ได้นะ พูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้โห พี่ไปอาบน้ำ ค่ะ นี่อะไรอะลูก เอ๊บเอ๊บโอ้โห เอาน้องแมวเข้าไปในบ้านน้องแมวอ่ะ ให้พี่ฉีดยาให้แล้วเข้าไปในบ้านแมวนะ พี่พลอยมาเอาหมาให้พี่ตรวจหน่อย สวัสดีค่ะ พอแล้วพอแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะลูก ฮะ อันนี้คือบ้าน อ๋อบ้านพี่แมว อันนี้บ้านพี่แมวนี่บ้านพี่แมว เออบ้านพี่แมวพี่แมว โอ้ขึ้นไม่ได้นะไม่ได้ของแมวขึ้นไม่ได้ เออเอาอะไร ไอศครีมหมา นี่
เราขอน้ำแตงโม เอาน้ำแตงโมก็ได้ มีอะไรบ้างของ
โอ้ โอ้ เออ เออเออเออ เอาแมวไหมพี่ตรวจ พี่ตรวจแมวดูซิ พี่ตรวจแมว อ้าวไอครีมมาไว้อีกแล้ว โอ้โห โอ้โหพี่ขี่รถไปแล้ว ฮะ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ วันนี้สนุกอ๋อคุณหมอฟัน
ปวดฟันเหรอคะ คนไข้เชิญขึ้นเตียงนะคะ คนไข้ โอเคปวดข้างไหนคะ เดี๋ยวคุณหมอตรวจก่อนนะคะ
อาปาก
คุณหมอขอตรวจหน่อย